มีตังค์แค่ สิบ บาท เราก็สามารถซื้อ Jelly แบบอร่อยๆ มากินได้แล้วครับทุกคน ซึ่งเจ้านี่ก็คือ Haribo Happy Cola อันนึงนะครับ กับอีกซองนึงก็คือ Haribo Happy Cola Salt นั่นเอง โอเคฮะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองแกะดูข้างในกันดีกว่าฮะ ว่ามันจะแตกต่างกันอย่างไร โดยเราก็มาเริ่มแกะเจ้าตัว Happy Cola กันก่อนเลยครับ นี่ทุกคนลองดูนะฮะ เห็นปะ เนียนกริบเลย เอาละลองชิมก่อนนะอ้อม อร่อยเหมือนกันนะครับเนี่ยกลิ่นโคลาเปรี้ยวๆอ่อนๆนั่นเองครับ ต่อไปเราก็มาลองเจ้านี่กันครับ Happy Cola Salt เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะ โอ้โห มีน้ำตาลเคลือบๆเกาะอยู่ข้างบนด้วยนะครับเนี่ย อ้ำอื้อหือเปรี้ยวมาก โอเคฮะสำหรับใครที่เคยซื้อมากินแล้วก็มาคอมเมนต์บอกพี่ริวหน่อยนะครับ ว่าชอบแบบไหนกัน